สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ถ้าทีมงานตู้ลำโพง ถ้าทีมงานตู้ลำโพงสิเอาตู้ลำโพงใหม่มาลงรถแห่คันนี้พี่น้อง รถแห่น้อยหลอยเซิ้งพร้อมรับงานนะครับ พร้อมบริการพี่น้องนะครับ เริ่มต้นราคาหลักพันนะครับพี่น้อง เป็นแบบแห่ 3 ชั่วโมงเต็ม หรือว่าสิเป็นแบบจอดเล่นมีเวทีน้อยพร้อมนะครับพี่น้อง จอดเล่นมีเวทีพร้อมก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวถ้าทีมงานตู้ลำโพงเพิ่นสิมาลงใหม่เบิด มิกก็สิมาใหม่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ มาเบิ่งรถซะก่อนนะครับ นะ มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ รถแห่น้อยหลอยเซิ้งพร้อมรับงานแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับ จารย์หลอยยังอยู่เต็นท์รถ 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ บ้านโตน บ้านดงกลาง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นคือเก่า มื้อนี้นะครับ นี่เมื่อคืนนอนอยู่นี่ครับพี่น้อง เอารถแห่น้อยนะครับ เอารถแห่น้อยมาจอดอยู่นี่นะครับ มาถ่ากับหลวงปู่ เพราะว่าหลวงปู่ว่าให้เขาเอาตู้เบสมาให้บางทีล่ะ หลวงปู่กับ โอ้ย ใจแม่นใจดีครับ ลูกหลานมาเอารถแห่น้อย ว่าสิเอาไปเฮ็ดไว้รับงานนะครับ ว่าสิเอาไปไว้รับงาน หลวงปู่ก็เลยว่าคันสิเอาไปอยากให้มันสมบูรณ์ว่าซั่น ซื้อตู้ให้ เนี่ยครับ หลวงปู่เพิ่นนั่งถ่าทีมงานสิเอาตู้ลำโพงออกมาให้จากในขอนแก่นนะครับ สั่งตู้มาใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่นว่าร้านบอยว่าซั่น หลวงปู่เพิ่นมานั่งถ่าอยู่นี่พี่น้องนะครับนี่ หลวงปู่ว่าเอารถไปเฮ็ดไปอัน ออกงานออกการก็อยากให้มันดังดี อยากให้มันเสียงดี เพิ่นก็เลยเปลี่ยนให้อีกได้พี่น้อง แต่ว่าเป็นหนี้อีกแล้วหลวงปู่ว่าซั่น หลวงปู่เป็นหนี้อีกแล้วได้สิเอาตู้เบสพี่น้องแบบทางหน้านี่ครับนี่ ทางหน้านี่ตอนนี้มีหกใบตู้เบสนะครับ แต่ว่าทางหลังนี่หลวงปู่ว่าสิเปลี่ยนให้ใหม่ ตัวหลังนี่สิให้มันเข้ากับเซตหน้า เพราะว่าทางเจ้าของร้าน ร้านขายตู้เครื่องเสียงเพิ่นว่าเซตนี้ลงให้แล้ว แต่ว่าทางหลังนี่มันบ่เป็นเซตเดียวกัน เพิ่นก็เลยว่าสิยกตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็สิเอาขึ้นมา เอาแบบนี้มาใส่นะครับ ข้างหน้านี่หก ข้างหลังนี่สี่นะครับ ตู้เบสนะครับ เฉพาะตู้เบสได้พี่น้อง แต่ว่าเสียงกลางนี่บ่ได้เปลี่ยน เสียงกลางยังดีอยู่ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ นี่ล่ะ หลวงปู่เพิ่นก็เลยมานั่งถ่า เพิ่นว่าคันสิเอารถไปเฮ็ดไปออกงานออกการก็อยากให้มันเสียงดังดีๆ ถึงรถมันสิคันน้อย แต่ว่าอยากให้มันดังนะครับ ให้มันดังดีดังม่วนว่าซั่น ปู่เพิ่นว่า มิกก็ซื้อใหม่พร้อม เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นมาฮอด เดี๋ยวจารย์หลอยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ให้เบิ่งรถในเต็นท์พร้อม เบิ่งรถแห่พร้อม มาจอดเฮียงกันอยู่จังใดซะเด้ นี่นะครับ อันนี้รถในเต็นท์ของจารย์เอนะครับ เสี่ยวจารย์หลอยนี่แหละนะครับ เจ้าของเต็นท์รถ บัดที่นี่รถก็มาจอดไว้อยู่นำเต็นท์รถในรถแห่นะครับ มาจอดไว้นี่นำกันนะครับ พี่น้อง อยู่บ้านดงกลาง บ้านโตน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะ นี่ มาจอดหลังคาเกือบพุ้นน่ะ เกือบเข้าบ่ได้เมื่อวานนี่มันสูง <laughs> นะครับ หลวงปู่ก็มานั่งถ่า นั่งถ่าอันทีมงานสิจะเอาตู้มาใส่ให้ สิมาเซตระบบให้ใหม่นะครับ ว่าง่ายๆคือสิเซตระบบใหม่หมดเลย นี่ครับ ตู้เบสสองใบนี่ สิยกออก หลวงปู่ว่าสิไปขายไสบุหลวงปู่ <laughs> จักสิขายให้ผู้ใด สงสัยสิขายคืนให้ร้านตู้เครื่องเสียงเขาอยู่นะครับนะ เพราะว่าตีเป็นเทิร์นไปเลยจังซี่นะครับ ตู้เบสสองใบปาก 18 พี่น้องนะครับ บาดนี้สิใส่อันใหม่นี่สี่ใบนะครับ ใส่สเปคเดียวกันกับทางหน้านะครับ เนี่ย ใส่ตู้อันเดียวกันเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ลงใหม่ครับตัวนี้ กะทีมงานจากขอนแก่นนี่ล่ะ มาใส่ให้ปู่ ร้านบอยบ่ ชื่อร้านเพิ่นนะครับ ร้านบอยในเมืองขอนแก่นนี่ล่ะ ข้างหน้ามันหกใบนะครับ ตู้เบสหกใบนะครับ ข้างหน้า เสียงกลางนี่พอแล้วปู่ลาวว่านะครับ ข้างละสองใบเสียงกลางนะครับ สำหรับเบสนี่ข้างหน้าหก ข้างหลังนี่สิใส่ให้มันเป็นสี่นะครับ แต่ว่าสิใส่สเปคเดียวกัน ตู้รุ่นเดียวกันนะครับ ตู้ตัวนี้ก็สิได้ยกลงซะก่อนนะครับ ก็เลยว่าสิเทิร์นเพิ่นไปเลย เพราะว่าตู้สองใบนี่สะดอกให้ปู่เพิ่นเทิร์นไปเลย แล้วก็มีมิกเซอร์ใหม่ มิกเซอร์เก่านี่ปู่ว่าบ่ให้ใช้ว่าซั่น <laughs> เก็บไว้ เอามิกใหม่มาใช้ว่าซั่น ปู่ว่าก็เลยได้สั่งมิกเซอร์มาใหม่กับตู้เบสนะครับ สี่ใบ นี่เห็นบ่ ปู่เพิ่นจัดให้เลย เป็นหนี้ก็ซ่างเฮ็ดเอา ว่าซั่นลาวว่า <laughs> พอได้รับงาน พอได้เงิน อันค่าน้ำค่าไฟเข้าวัดเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวอันตัวซื้อตู้นี่ อันหลวงปู่สิเป็นหนี้เอาดอกว่าซั่นลาวว่า ตอนนี้อาจารย์ลอยสั่งทีมงานสติกเกอร์มาแล้วนะครับ อาจารย์ตีนี่ล่ะ อาจารย์ตีวิทยาการพิมพ์นี่ล่ะ เพิ่นสิมาเบิ่งให้ สติกเกอร์ทางหน้านี่หลวงปู่ว่าให้ใส่ป้ายวัดเลย เนี่ย ใส่ป้ายวัดนะครับ ใส่ป้ายวัดลงไป หลวงปู่เพิ่นว่า ส่วนข้างๆนี่ก็ใส่ชื่อที่หมู่เจ้าคิดไว้ว่าสิใส่ชื่อหยังนะครับ ปู่เพิ่นว่าใส่ได้เลย เบอร์ทงเบอร์โทรนะครับ บาดที่นี่เฮ็ดแล้วแล้ว เสร็จระบบแล้ว จารย์ลอยก็สิเอาไปบ้านพ่อใหญ่โจนะครับ เอาไปสำนักงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ เอาไปสำนักงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์พุ้นละ เพื่อสิเอาไปเฮ็ดเวที เพราะว่าเทื่อเฮารับงานแห่แล้ว เทื่อพี่น้องอยากให้จอดเล่น เฮาก็สิเฮ็ดเวทีต่อออกมานะครับ สิเฮ็ดเวทีต่อออกมา ว่าง่ายก็คือว่า ทั้งแห่ ทั้งจอดเล่น เป็นรูปแบบหมอลำคอนเสิร์ตได้เบิดนะครับพี่น้องนะครับ แห่คาบกลางเว็น จอดเล่นคาบกลางคืนก็ได้ สำหรับเจ้าภาพที่เพิ่นอยากได้นะครับ แห่นี่ก็คือเป็นแห่ขบวนอ้อมวัด เพราะว่ารถมันคันน้อยมันแห่ง่ายนะครับ เข้าวัดเข้าวาง่ายนะครับ บาดที่แห่แล้ว ยามมื้อแลงมาอยากให้เล่นเป็นคอนเสิร์ต เฮาก็เฮ็ดเวที ก็เลยคุยกับพ่อใหญ่โจว่า เอาเข้าไปจอดสำนักงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ เพื่อจะไปวัดนะครับ ดึงความยาวความกว้างเท่าใด ประดับไฟนะครับ จะเป็น ใช้เครื่องเสียงบนรถ แต่ว่าเวทีข้างล่างนะครับ แล้วก็ศิลปินนักร้องหมอลำเฮาก็สิมากหน้าหลายตานะครับ ไปประดับเวทีประดับไฟนะครับ ยามมีงานมีการเฮาก็ออกไปเทิงรถแห่เทิงเวทีเลยนะครับ เทื่อพี่น้องเพิ่นอยากพ่วงทั้งสองคาบนะครับ คาบกลางเว็นแห่แล้ว จารย์หลอยยามมื้อแลงมาเล่นได้บ่ เป็นรูปแบบมินิคอนเสิร์ตได้เบิดพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าสิเอาไปต่อเป็นเวทีสิยาวเติบนะครับ ประมาณ 4 เมตร 5 เมตรนะครับ เวทีนะครับ แต่ว่าใส่เครื่องเสียงเทิงรถนะครับ ใส่เวทีน้อยเฮานะครับ ต่อออกมาแล้วก็ประดับไฟอีกนะครับ เอาไว้รับงานเวลาพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับ เป็นลำซิ่งเป็นหยังจังซี่นะครับ พี่น้อง แต่แบบว่าบ่ได้แห่จอดเล่นนะครับ เฮาก็สามารถเฮ็ดรองรับพี่น้องได้นะครับ ก็เลยว่าคุยกันกับพ่อใหญ่โจ หลวงปู่ก็เลยว่าเอาไปเลย เฮ็ดเลย พอมีรายได้นะครับ ส่วนตู้ลำโพงกับมิกนี่หลวงปู่ว่าสิเป็นหนี้ไว้ซะก่อน <laughs> พอได้เงินมาใช้หนี้เด้อ ลาวว่านะครับ เอาฝากพี่น้องป้องปายเฮาล่ะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อยากสนับสนุนนะครับ ทีมงานนะครับ จารย์หลอย พ่อใหญ่โจนะครับ นางเอกเก๋สุภัตตานะครับ น้องน้ำอิง แล้วก็อยู่บ้านต้นนี่ก็มีนักร้องอีกผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นอยู่วงบัวริมบึง ลุงลำเพลินนะครับ หลานสาวนี่ล่ะ ก็สิเอาไปร้องนำนะครับ น้องอินนะครับ น้องอินน้อย พี่น้องผู้ใดกันเห็นในโซเชียลอาจสิเคยเห็นอยู่นะครับ น้องอินน้อยนะครับ ก็จำว่าลูกหลานอยู่บ้านต้นเฮานี่ล่ะ สิเอามาขึ้นรถแห่คันนี้นำนะครับ ศิลปินหลายพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ พระเอกนางเอกจากหนูพานนะครับ หมุนเวียนมาขึ้นกันนะครับ ว่าแต่พี่น้องสั่งจองมาได้เลยนะครับ แล้วสิจัดให้เต็มทีม หางเครื่องเฮามีนะครับ สิมักแบบสี่คน สองคน หกคน แปดคน มีเบิดนะครับ หางเครื่องผู้หญิงล้วนนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยตู้ลำโพงมาฮอด เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องนะ ฝากเต็นท์รถเสี่ยวจารย์หลอยนำนะครับ 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ บ้านต้น บ้านดงกลาง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น มักรถคันใดเข้ามาเบิ่งได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ